เอื้อยแทงมีลูกอีกวะหั่นน่ะ
นี่สุภาพตลอดเลยฝรั่งตัวนี้ ฝรั่งอะไรไม่รู้
ทายเสียงหัวด้วย
ของพี่ค่ะ
เอื้อยแทง เอื้อยแทงทำไมเจ้าอุดมสมบูรณ์แบบนั้น
ปั่นมัน
ฉันละเหนื่อยเพื่อนสาวฉันเนี่ย
เบิ่งเฮาเก็บแค่แป๊บเดียวหนึ่งเด้
เก็บไว้ใส่จุดเต็มตาละ
เนี่ย งาม มีแต่ยอดงามๆ
งามเนาะ รอ มันมีแต่ยอดแบบสุดยอดน่ะ นาเธอน่ะ สวยทั้งข้าว สวยทั้งผักบุ้งค่ะ
นาฉันน่ะทรัพยากรดี เจ้าของนาก็ไม่ธรรมดา
สารเคมีเด้อ บ่ต้องฉีดมัน ให้มันเป็น
สวยไหมนาฉันน่ะ
เธออย่าใส่อะไรนะ เพราะว่ามันจะกินไม่ได้ผักบุ้งนะ เพราะว่ามันจะดับแนวแล้วต่อไป
ใช่ไหม
ใช่ มันจะไม่มีแล้วแบบนี้น่ะ อุดมสมบูรณ์ทั้งข้าว ทั้งผักเนี่ยมันหาไม่มีแล้วนะ
เหรอ
นาเธอดำได้แบบนี้เธอสุดยอดมากน่ะ สาวๆ ลุยป่าลุย ทั้งห่มทั้งผ้าอีโต๊ะ